ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
ครับผมกับมือนีสีมาเบานะครับเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็สรุปข้อสรุปบทสรุปของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับพี่น้องต่างสื่อต่างนานากะเว้ากันไปต่างสื่อและต่างนานาก็พูดกันไปแบบที่ ไม่ใช่ความจริงนะครับพี่น้องสรุปมือนี้นะครับก็ได้คุยกันแล้วนะครับผมระหว่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองนะครับพี่น้องว่าคือตกลงกันแล้วว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับพี่น้องเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและคงสถานะพ่อแม่ไว้ ตอนนี้คือเป็นหมู่กันครับพี่น้องเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเพราะว่าต่างคนกะต่างเดินเส้นทางของเจ้าของและที่สำคัญนะครับผมยังคงมิตรภาพเจอหน้ากันได้ร่วมงานกันได้นะครับผมแต่ว่าความเป็นภรรยาสามีคงได้ยุติไปแล้วแต่ว่าจำไว้ว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันคือช่วยเหลือกันได้มีอะไรช่วยเหลือกันได้นะครับพี่น้องและก็ที่สำคัญเป็นพ่อและแม่ดูแลลูกซอยกันพี่น้องแบ่งเวลาจัดสรรส่วนให้ดูอ่าเขาเรียกว่าอะไรให้เหมาะสมที่สุดนะครับพี่น้องต่างสื่อเอาไปเล่นต่าง
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ